สายลมที่ผ่านมา ก็เหมือนผัสสะที่มากระทบทางตาบ้าง หูบ้าง จมูกบ้าง ลิ้นบ้าง กายบ้าง และใจบ้าง มันก็กระทบจรมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เพียงแต่ขอให้เรา รู้เท่าทันใจ อยู่เนืองๆเวลาที่ใจปรุงแต่งเรื่องไม่ดีของใครให้รีบอธิษฐานจิต ขอขมากรรมเขาแล้วก็แผ่เมตตาขอให้เขาคิดดีคิดได้ เพราะในบางเวลา เราไม่มีสิทธิ์จะไปสอนใครหรอกเพราะเขาไม่ได้ เต็มใจ ที่จะให้ใครสอนเคยเจอไหมคะ มาหาเราเนี่ยโอ้ยอยากเจอคุณแม่จังเลย เสร็จแล้วก็เล่า ไม่ถามเราสักคำหนึ่งว่า เราคิดอะไร ที่ต้องนั่งฟังเขาระบายเป็นชั่วโมงเนี่ย ถามว่าถ้าเราไม่เคยเอาทุกข์เอาปัญหาไประบายให้กับคนอื่นเนี่ย วันนี้เราจะเจอไหม แม่บอกตัวเองแบบนี้นะ แม่ก็เลยขำตัวเอง ผลกรรมมาแล้วก็รับมันไปขอกราบอนุโมทนาสาธุการในทานบารมีที่ทุกท่านได้สั่งสมมา ศีลบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีอธิษฐานบารมีบารมีทั้ง10ทัศที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญสั่งสมมาปรารถนาสิ่งใดถ้าสิ่งนั้นไม่กลับมาทำร้ายท่านในภายหลังแล้วแล้วก็จงสำฤทธิ์ผล โดยฉับพลันทุกท่านเทอญ